ธรรมดาพาเข้าครัววันนี้เรามาทำสเต็กกัน และนี่ก็คือเนื้อสเต็กพระเอกของเราวันนี้ เริ่มจากการโรยพริกไทยแบบจุกๆลงไปเยอะๆเลยนะคะ ตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็นวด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 ให้น้ำมันเข้าในเนื้อ โรยพริกไทยลงไปอีกสักรอบเพื่อความนัวลิ้น พลิกเนื้อแล้วทำตามขั้นตอนเดิม เข้าสู่ขั้นตอนการจี่เนื้อสเต็กกันค่ะ ตั้งไฟแรงจนกระทะมีควันขึ้น นำสเต็กลงไปจี่เป็นเวลา 30 วินาที กลับสเต็กแล้วนับไปอีก 30 วินาที หลังจากครบเวลาแล้วขยับน้องขึ้นไป จากนั้นตามด้วยเนยจืดและใบโรสแมรี่ เอียงกระทะเพื่อให้เนยละลาย จากนั้นช้อนเนยที่ละลายราดสเต็กไปเรื่อยๆเลยนะคะ ราดไปเรื่อยๆจนเนยที่ละลายเริ่มแห้ง กลับด้านสเต็กแล้วทำเหมือนเดิมอีกรอบ ได้แล้วสเต็กแรของเรา ทิ้งไว้สักพักแล้วถึงเวลาหั่นสเต็กแรของเราแล้วนะคะทุกคน